สวัสดีครับพบกับต้นจูเนอร์เช่นเคย วันนี้ก็มีรถ Fortuner ก็เป็นสีเทา Lamborghini คือคันนี้ลูกค้าเขาเอามาให้ผมอุด EGR แล้วก็ remap ใช้งานสเต็ปใช้งานไป สวยเลยวันนี้จะมาอุด EGR พร้อมจูนเดี๋ยวมาดูกันว่าทำเสร็จแล้วเป็นไง นี่ก็จะเป็นการปรับจูนสเต็ปที่ควันน้อยด้วยวิ่งดีด้วย ก็ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจสเต็ปเริ่มต้นแบบนี้ก็ มาที่อู่ได้ครับ ยินดีให้บริการ ครับผม